เน็ตไม่ดีนะคะ
ดูซับเลย โอ้ย อยู่ดีๆ
วันนี้แม่ๆนางรำกำลังพับเหรียญโปรยทานนะคะ
ได้เจ้าของเอามาไว้ มันนั้นเลยจะส่งไอ้มันได้จะส่งสามลูก พับเหรียญพับแบงค์โปรยทานค่ะ
คืนเมื่อไหร่ มันเป็นไก่นะมั่งหรือว่ามันเสิร์ฟ ยำมันอ้วนเห็นไหมบอก ยำมันก็
มืดมืด มาพับเหรียญโปรยทานด้วยกันนะคะ
มาตอนนี้ปวดขามากเลยค่ะ
มาเด้อค่ะ
นี่ค่ะ มานั่งตรงนี้ค่ะ สว่างเลยค่ะ
นั่งตรงนี้ก็ได้
ไหนถึงมองมันมืดตึ๊บหันไปบอกนะมืดตึ๊บ
เออเริ่มตาได้
อะไรคะ
เอาไปเลือกเอาเลยเรื่องของแม่แว่นนะ
แล้วคุณครู
อะไรเหรอ
ของฝากจากคุณสายชน
ไหนคะ
ดิ
อย่าพาเขาสอดบ่ได้สอด
เข้าไปเฉย อยากจะบอกว่า
อ้นต้องเห็นกุหลาบงามๆนะ
มันต้องทำเป็นอันนี้ก่อนเหรอ
เออ กุหลาบงามๆแม่นบ่
มันใส่อันนั้นบ่ได้
นั่งนั่งเบิ่งเขาอยู่
กำลังตะกร้อเลยนี่
พูดกับตาเลยค่ะ
ยังไม่ถึงบางสอ
เอาหันมาขึ้นมันมาได้เลยนะค่าเอาเงินมันไปมาเสิร์ฟแล้ว ค่าต่อเราไปมาเราขึ้นเลยเลย
โปรยได้โปรยมื้ออื่นเลยนะ
เออเอา
เออคือตะเก่าเลยนะ
จะเป็นผู้โชคดีนะคะ
หนูไง
ไปจากมา
มันเรื่องแบบนี้
ดีมีคนเลยก็เสือเรา มองเขาไปหาไปไปเขาไปนอน
เ
เซ็ตหูอ่ะ
ไม่ได้เพลง
เซ็ตหูอ่ะ
ตามเขาไปยังไง
เลย
ไล่สดอยู่นะ
อุ้ย เขาจบแล้วกันบอกได้เลยอุ้ยมันจบแล้ว
นี่ก็ยังมาอยู่ตั้งกล้องเด้อตั้งกล้องเด้อ
เขาทั่วโลกได้เลยเนาะทั่วประเทศ
ทั่วประเทศทั่วโลกแล้ว
บ้านเรานี่แหละ
โอ้เขาไม่รู้เรื่องภาษาไทยเนาะ
เขาไม่รู้เรื่อง
รับประกัน
เฮ้ยเติมภาพปิดแล้วบอก
แล้วเรามา
ภาพที่บ่อยใจแบบ
ตาม
แม่นเรื่องนั้นก็หัน
บ้า
มีบ้าโอ้
แต่อีกก็มา
เขาดีกว่า
ยาวกว่า
ไอ้เจ้า มือ แล้วยังจะไง
จังบาทอร่อยเลย พักเหนื่อยจังบาท
ตายที่นี่แหละเนาะ พักหมอ
หลานอยู่ ไป แต่แม่มาลิ้นนำ เขาก่อน
ไปกินข้าวน้ำหากินน้ำก่อน น้ำ นี้ น้ำอะไรอยู่กับติ๊กเด้อ
แม่ประกาศในเบิดมือ
ลำหน้าไปลำหน้า
ยัดนมยังไง
ใจมันก็ไปใช้แบบ
มันจะได้ออกมา
นั่นเก่าอัน
เอาพอก่อนเด้อ โอ้ยยังอยู่ยังอยู่6 7 7อัน
ขวาซ้ายทับหัว
ยังไม่ทันได้ไป
ทำไมทำแบบนั้น
ทำยังไงล่ะ
ไปเอามาแต่ใด
อันนี้เขาพามาให้
มันไม่เหม็น
เขายังไม่ได้พับได้อันนั้นน่ะ
เอามือ ท่านได้แต่ใดมามันไม่เหม็นเลย ไม่เหม็น หงายมันนุ่ม
อันนั้นน่ะของหนู
ทำไมมีดอกเดียว
ซ้ายทับหัว
ก็มันทำดอกเดียว
นั่น
ไม่ทำสองดอก ก็ไม่ได้คู่สิ
ก็มันรักดอกเดียว
จะอยู่คนเดียวนะ
ไม่แปลกใจหรอกเนาะเวลาเราไปซื้อทำไมมันถึงแพงร้อยละ
ไปเอามา
ร้อยละ
พันละเท่าไหร่
ร้อยละ300หรือเปล่า
ร้อยละ 300
ละ 500 500แต่ของพระนะเขาไม่ได้มาแบบนี้อย่างเดียวนะ
เนาะเขา
ก็จะมีราคาแพงราคาถูกก็จะคัดเข้ามาแล้วก็ มีไอ้ที่รัดรัดรัดมาด้วยง่ายๆนะสบายสบายยางรัด
เอาสักหน่อยกระเป๋า
แต่ทำส่งนะอย่างนี้เขาซื้อเราดอกละ4 บาท 4 บาท
แบบนั้นน่ะง่ายแบบเป็นซื้อกระดาษมา
เอาไปไว้รถก่อนนะ
เศษกระดาษลอยไปลอยมา
มีแม่นอันมีแม่นถุงสะดอกอันนี้ว่าถุงถุงเอา เอาถุงมาใส่ขยะ อุ้ยทำไมมันมาเหี่ยอยู่ตรงนี้เนี่ย
อันแรกๆหนูก็อยู่แรกๆหนูก็อยู่กลางวงอยู่นะหนูถอยไปถอยมาหนูจะออกทางแล้ว
เก็บดีมันเหีย ขยับไปเรื่อย
จะได้ออกไปนั่งบนถนนแล้วนั่นน่ะดูสิบาง